คำว่า passion หรือว่าชีวิตเนาะกว่าแม่จะเจอมันต้องผ่านอะไรมาเยอะมากอันนี้เข้าใจในเรื่องของลูกๆนะเพราะว่าอยู่ในช่วงกำลังค้นหาตัวเอง
ครับ
Chill Life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ลองแนะนำตัวสั้นๆหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่
เป็นใครมาจากไหนชื่ออารตีพรหมภักดีค่ะแล้วก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่ม่วงหวานการันตีตอนนี้ทำอะไรอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนอยู่นะคะก็เป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนแล้วก็เป็นการ จัดกิจกรรมในชุมชนรวมถึงการมี สินค้าในชุมชนที่มาเป็นศูนย์รวมในการที่จะมาจัดจำหน่ายค่ะ
ครับ แล้วจุดเริ่มต้นของการทำวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับแม่
จุดเริ่มต้นจริงๆนะเมื่อก่อนแม่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เลยได้มีแนวคิดว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนในอีกรูปแบบหนึ่งโดยการรวมกลุ่มกันเพราะว่าตอนนั้น เกิดวิกฤตขึ้นตรงที่สับปะรดไร่ม่วงราคาตกต่ำค่ะก็อยู่ที่กิโลละ5 บาทเองก็เลยคิดกันว่าจะทำยังไงให้มันสามารถที่จะ ขายสับปะรดได้ราคาที่สูงขึ้นก็เลยรวมกลุ่มกันเพื่อจะแปรรูปและก็ทำเรื่องการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
แม่ทำมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่ปีไหนเนาะ62มั้ง62เนี่ยกี่ปีแล้วจะขึ้นปีที่
อืม 5 ปีเกือบ5 ปีแล้ว
6 เกือบ6ปีใช่
อ๋อเกือบ 6 ปีใช่ แล้วช่วงนั้นเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างครับแม่
ช่วงนั้นเหรอคะบอกเลยว่าถ้าเป็นช่วงเริ่มต้นแรกๆในการทำกลุ่มอะค่ะหนึ่งเลยไม่เราไม่ได้ตั้งต้นด้วยตัวการรวบรวมเงิน แต่เราตั้งต้นด้วยการรวบรวมกำลังคน แนวคิดแล้วก็การทำการตลาดนำ โดยการที่เราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธนาคารออมสินภาค 10แล้วก็พัฒนาชุมชนที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการที่ช่วยเขาเรียกว่าผลักดัน ทั้งตัวสินค้าชุมชนเองแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวและพอดำเนินการมาก็คือ
อืม
เราก็เริ่มมีหน่วยงานที่เข้ามามากขึ้นนะคะก็โดยการที่ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็คืออพทเลย ก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้เราจึงทำให้ตอนนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจของกลุ่มเริ่มดีขึ้น มีรายได้เข้ามาในเรื่องของการทั้งจำหน่ายสินค้าแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวรวมถึงการที่ชุมชนได้มีการจัดกิจกรรมประจำทุกปีเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนด้วยค่ะ
ครับ แล้วที่แม่บอกว่าผลิตภัณฑ์ของแม่เนี่ยเป็นสับปะรด
ใช่ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยมีความพิเศษอย่างไรครับ
ผลิตภัณฑ์สินค้าจริงๆบ้านไรม่วงเนาะภาษาเลยภาษาบ้านไรม่วงบ้านไรม่วงขึ้นชื่อ เรื่องบักขะนะหรือว่าสับปะรดไร่ม่วง ถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่าอะไรนะใคร search ดูมาจังหวัดเลยแล้วสับปะรดไร่ม่วงก็จะ เขาเรียกว่าจะรู้จักสับปะรดไร่ม่วงนี่เป็นขึ้นชื่อเขามี
Mass เลยเหรอ
ใช่เขามีอัตลักษณ์ของเขาคือความหวานฉ่ำกรอบและไม่กัดลิ้นและอีกอย่างคือตาตื้น ตาตื้นหมายถึงว่าเวลาเขา ปอกสับปะรดปุ๊บเขาต้องแงะตาหรือว่าต้องเฉาะตาออกเยอะใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่ต้องเยอะเลยแค่สอยๆมันก็ออกแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของ
ครับ
สับปะรดไร่ม่วงพิเศษเลยผลสดค่ะที่เป็นเขาเรียกว่า ฤดูหวานจะมีคนสั่งจองเพราะว่าบ้านแม่เองทำเรื่องเกษตรเป็นสวนเกษตร
อา
เขาเรียกว่าปลูกสับปะรดกันเองอยู่แล้วนะคะแล้วก็ พอเราได้มาทำเรื่องสินค้าก็มาแปรรูปเป็นสับปะรดไร่ม่วง freeze dry แล้วก็เป็นสับปะรดผงหมักนุ่ม
อืม
เพื่อที่จะหมักหมูหมักเนื้ออะไรอย่างเงี้ยให้นุ่มขึ้นโดยการใช้ภูมิปัญญาเนาะเขาเรียกว่าไม่ใช่ภูมิปัญญาเขาเรียกเป็น คุณสมบัติของสับปะรดที่มีเอนไซม์ในการย่อยเนื้ออยู่แล้ว
อืม แล้วแม่รู้สึกยังไงที่ได้เห็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยได้สร้างรายได้ให้คุณค่ากับชุมชนในพื้นที่
รู้สึก ดีใจนะเพราะว่าจากที่เมื่อก่อนนะคะด้วยสับปะรดและม่วงเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วแล้วรวมถึงตอนเนี้ยที่แม่ทำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ เมื่อก่อนบ้านไร่ม่วงไม่ได้เป็นเขาเรียกว่ามีกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเลยพอได้เอาแนวคิดเรื่องการท่องเที่ยวมาตอนเนี้ยไร่บ้านไร่ม่วงเองก็มีศักยภาพในการรับนักท่องเที่ยวโดยมีศูนย์การเรียนรู้ในการให้มาเรียนรู้รวมถึงการสร้างอาชีพค่ะ แล้วก็เส้นทางการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับทั้งตำบลน้ำหมานไม่ว่าจะมีการจักสานของคุณตาวัดป่าอัมพวันอ่างเก็บน้ำหมานที่มีการล่องแพทานอาหารท้องถิ่นและก็กิจกรรมนะคะของเราที่เป็นเขาเรียกว่า ประเพณีที่สืบทอดกันมาก็คือบายศรีสู่ขวัญที่มาเป็นหนึ่งในกิจกรรมของการท่องเที่ยวรวมถึงนะคะที่กิจกรรมนี่เห็นเสื้อน้ำหมานเทรลที่เราจัดมาแล้วถึง3ปีและปีที่4คือใกล้ๆนี้วันที่27-28กันยาค่ะ
ครับ อะไรคือแรงบันดาลใจในการทำงานวิสาหกิจชุมชนครับ
แรงบันดาลใจจริงๆเลยเนี่ย เอาความจริงก็คือเราไม่อยากไปทำงานที่อื่นแล้ว อยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อยากใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเพราะว่า เราจะคิดว่าเราจะทำอะไรที่มันสร้างรายได้สร้างอาชีพที่ให้อยู่ในกับชุมชนรวมถึงค่ะเมื่อก่อนคือออกกำลังกายวิ่งรอบๆบ้านเนี่ยค่ะแล้ววิวบรรยากาศ ที่ของจังหวัดเลยเนาะแล้วก็ในรอบๆบ้านตัวเองเนี่ยสวยมากเลยมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าอยากให้คนได้มาเที่ยวบ้านเรารวมถึงอยากให้คนได้รู้จักว่าบ้านไร่ม่วงมีมากกว่าสับปะรดไร่ม่วงค่ะ
แล้วระหว่างการทำงานเนี่ยแม่เคยเจออุปสรรคหรือว่าความท้าทายอะไรไหมในการทำงานครับ
เจอ
แล้ว
ตลอดเวลามากเลยเพราะว่าอุปสรรคเองหนึ่งเลยคือหนึ่งการรวมกลุ่มเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ขยาดของคนในชุมชนมากๆแล้วก็เพราะว่าการรวมกลุ่มกันหนึ่งการติฉินนินทากันการที่อยู่ได้กับคนกลุ่มมากหรือหมู่มากอะค่ะคำนินทาของชาวบ้านเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่มากก็จะทะเลาะกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งรวมถึงค่ะเราเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม่ได้มีทุนในการดำเนินงาน เราก็ใช้วิธีการคือได้รับการสนับสนุนแล้วก็ได้มีการจัดจำหน่ายสินค้าถึงจะมีทุนในการดำเนินงานนะคะอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอุปสรรคของเราอย่างหนึ่งในการดำเนินงานค่ะ
แล้วแม่มีแบบวิธีแก้ปัญหาไหม
<chuckles>
<chuckles>
วิธีการแก้ปัญหาเลยคือหนึ่งอยู่ตรงกลางเนาะ ติฉินนินทากันนี่ก็ก็ฟังแล้วก็พยายามบอกสมาชิกในกลุ่มว่าคำพูดหรือคำติฉินมันไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ต้องเอามาคิด แล้วก็ เรื่องของการทำงานกลุ่มประชุมกันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆไลน์กลุ่มก็มีก็คุยกันบ่อยๆสื่อสารกันบ่อยๆก็เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นและในเรื่องของทุนการดำเนินงานตอนนี้ก็คือหนึ่งอย่างที่บอกค่ะถ้าไม่มีในเรื่องของงบประมาณก็ต้องจัด กิจกรรมที่ทำให้เกิดรายได้เข้ามาเพื่อมีทุนในการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจค่ะ
ครับนอกจากเรื่องแม่ทำวิสาหกิจชุมชนเนี่ยอย่างที่แม่บอกมาแม่เป็นผู้จัดของวิ่งเทรลด้วย
ใช่ค่ะ
ผมอยากทราบว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อ๋อจุดเริ่มต้นเลย อย่างที่บอกเลยค่ะพอทำเรื่องท่องเที่ยวแล้วตอนนั้นเราก็ทำเส้นทางการท่องเที่ยวสวนเกษตรวัฒนธรรมทุกอย่างเอ๊ะทำไมไม่มีลูกค้ามา ลูกค้าก็ยังลูกค้าตัวจริงเขาเรียกลูกค้าตัวจริงคือลูกค้าที่ซื้อเราจริงๆไม่ใช่หน่วยงานที่เข้ามาศึกมาแบบ มาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีแนวคิดว่าควรจะมีการจัดกิจกรรม อะไรสักอย่างเพื่อที่จะ มาสร้าง รายได้ให้กับชุมชนโดยการที่ search หาคำว่า search หากิจกรรมวิ่งแล้วมาเจอคำว่า Trail ก็เลยได้ศึกษาแล้วก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับทีมผู้จัดค่ะ
อือฮึ
ผู้จัด บริษัท The Run ค่ะก็มาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ปีแรกๆก็มาช่วยร่วมจัดแล้วก็ปีถัดมาก็เริ่มเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนแล้วเราก็เริ่มจัดแล้วก็ดำเนินการเองค่ะ
วิ่งเทรลเนี่ยมันคืออะไรครับแม่มันต่างจากการวิ่งธรรมดายังไง
วิ่ง Trail คือวิ่งธรรมชาติ
ฮะ
มันต่างจากวิ่งถนนคือถนนเนี่ยเขาจะวิ่งทางราบเนาะแล้วก็จะเป็นถนนแต่ที่นี่ก็คือจะเป็นค่ะวิ่งตามเขาวิ่งตาม สวนวิ่งตามเส้นทางที่เป็นทางธรรมชาติเลยโดยที่เราไม่ได้ไปบุกรุกป่าหรือว่าทำเส้นทางใหม่เป็นเส้นทางวิ่งที่ชาวบ้านใช้สัญจรเนี่ยแหละค่ะรวมถึงกับผ่านที่ท่องเที่ยวของในชุมชนเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และโปรโมทในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนไปด้วยในตัวค่ะ
มันก็รู้สึกแบบผจญภัยมากกว่า
ใช่ มีความท้าทายเอาเรียกง่ายว่าสนุกด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภูหวดเองที่มีความชันนะคะเดินขึ้นเดินลงหรือว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยความชันที่สูงมากแล้วก็จะมีตอนนี้มีเส้นทางใหม่เป็นภูโคกที่จะเป็นเส้นทางเหมือนเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยค่ะ
สนุกด้วย อืม ในอนาคตเนี่ยแม่อยากมี plan ทำอะไรต่อไหมครับนอกจากสองงานนี้
มี plan แน่นอนค่ะทำเส้นทางการท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติหรือเส้นทางเดินป่ารวมถึงการเปิดคอร์สสอนวิ่ง Trail เบื้องต้นอันนี้คือเป็น plan ที่ต่อจากนี้ไปค่ะ
สุดท้ายเนี่ยอยากฝากข้อคิดหรือแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาความหมายของคำว่าชีวิตหรือหา passion ไหมครับแม่
คำว่า passion หรือว่าชีวิตเนาะกว่าแม่จะเจอมันต้องผ่านอะไรมาเยอะมากอันนี้เข้าใจในเรื่องของลูกๆนะเพราะว่าอยู่ในช่วงกำลังค้นหาตัวเองแล้วก็ในการใช้ชีวิตจริงๆอะค่ะก็เรามองสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราก่อน
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะมองหาสิ่งใกล้ตัวคือทุกคนไปหาประสบการณ์ต่างๆก่อนอยากให้ทุกคนมีสติในการที่จะทำอะไรก็ตามนะคะให้มีสติแล้วก็มีสมาธิ ศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนหรือลงมือทำค่ะแต่สิ่งที่จะทำคือลงมือทำแล้วถึงจะมีคำตอบ
ครับ ขอบคุณครับ
เท่านั้นค่ะ